สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนครูมนวันนี้ค่ะ ครูมนจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นป .1 นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของการบวกนะคะจำนวนไปแล้วเราก็จะมาดูกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ คราวนี้ตัวเลขจะเริ่มเยอะขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆอยู่แล้วนะคะ คราวนี้วันนี้ค่ะคุณครูจะพาพวกเรามา ดูนะคะว่าเราจะแก้โจทย์ปัญหาการบวกได้ยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
การที่เด็กๆจะทำโจทย์ปัญหาได้นะคะ อันดับแรกเลยสำคัญที่สุดคือ เราต้องฝึกอ่านนะคะ ต้องอ่านให้ออก ต้องอ่านให้ถูกว่า อ่านว่าอะไรนะคะ เราถึงจะมาวิเคราะห์ได้นะคะว่าโจทย์นี้เราจะแก้ปัญหาได้โดยวิธีใดจะบวกหรือจะลบดีนะคะ ซึ่งในตอนนี้ง่ายๆเนาะครูกำลังสอนในเรื่องการบวกก็จะเป็นแค่เรื่องการบวกง่ายมากนะคะ แต่อยากให้เด็กๆดูให้ดีนะคะว่าใช่การบวกหรือเปล่าหรือการลบกันแน่นะคะ เราจะต้องอ่านนะคะ ฝึกอ่านฝึกสะกดคำนะคะ เรามาดูกันที่โจทย์แรกกันนะคะตัวอย่างโจทย์ค่ะ ฉันมีขนม 13 ซองนะคะ แต่ว่าไม่พอนะหนูก็เลยไปซื้อมาอีก 5 ซองนะคะ สรุปแล้วรวมหนูมี ขนมทั้งหมดกี่ซองนะคะตอนนี้เรามาดูนะคะ ในเรื่อง การแสดงวิธีทำนะคะขั้นแรกเราวิเคราะห์โจทย์ก่อนค่ะเด็กๆ ที่คุณครูบอกไปทั้งหมดจะมีอยู่ 3 ส่วนนะคะเราก็ เอาดินสอมาขีดทับไปเลยค่ะ ส่วนที่ 1 คือตรงนี้ ฉันมีขนม 13 ซองนะคะ ส่วนที่ 2 คือตรงนี้ค่ะ ฉันซื้อมาเพิ่มอีก 5 ซองเนาะ และส่วนสุดท้ายค่ะ ส่วนที่ 3 ฉันมีขนมรวมทั้งหมดกี่ซองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ จะเขียนได้ว่ายังไงคะ 13 บวกกับ 5 ซองนั่นเองนะคะ โอเค ในการแสดงวิธีทำเราก็ นำสิ่งที่โจทย์บอกค่ะมาเขียนในอันดับแรกนะคะ ส่วนที่ 1 ก็คือฉันมีขนมค่ะ เราเขียนลงไปเลยนะคะ ฉัน มี ขนม แล้วเราก็ต้องเว้นระยะห่างเยอะๆนะคะ หลักการเงื่อนไขของเราก็คือตัวเลขต้องวางให้ตรงหลักกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบนะคะเราก็เอาเลข 13 ของเรามาวางให้ห่างกันหน่อยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เขียนตัวเลขให้ตรงหลักกันนะคะ และอย่าลืมค่ะเขียนหน่วยลงไปด้วยคือซองนะคะ ต่อไปค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกลำดับที่2ก็คือซื้อมาเพิ่มอีกนะคะ เราก็เขียนลงไปในบรรทัดที่2ค่ะ ซื้อ มา เพิ่ม อีกนะคะ ซื้อมาเพิ่มอีกกี่ซองคะน้องจีน่า อีกกี่ซองคะ
ซื้อมาเพิ่มอีก5 ซองค่ะ
เราก็เขียนเลข5ลงไปนะคะ5ซอง แล้วอย่าลืมใส่เครื่องหมายอะไรด้วยคะ ใส่เครื่องหมาย
บวก
บวกนะคะเขียนเครื่องหมายบวกลงไปและขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ จากนั้นใส่สิ่งที่โจทย์ถามลงไปนะคะ โจทย์ถามว่าอะไรคะ ฉัน
ฉันมีขนมรวมทั้งหมดกี่ซอง
เราต้องใส่คำว่ากี่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เราก็ใส่ลงไปว่าฉันมีข
นม
นม
ทั้งหมด
รวมนะคะ ลอกโจทย์มาเลยง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปคิดไปงงว่าจะเขียนอะไรนะลูกนะ เราเขียนลงไปเลยจากโจทย์นะคะ ลอกลงมา เห็นไหมว่าในการที่เว้นระยะห่างของเราไม่พอดีนะคะ วิธีแก้ไขเราก็ลบค่ะลูก ลบนะคะ และเขียนลงไปใหม่ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ เราก็เขียนใหม่เลย เลข3ให้ตรงกับเลข5แบบนี้นะคะ ใส่เครื่องหมายบวก จากนั้นก็ใส่เลข1ไว้ห่างเนาะ ใส่เส้น1เส้นตรงคำตอบ2เส้นนะคะ3บวกกับ5อยู่ในหลักหน่วยเนาะ ได้เท่าไหร่คะ
8
8นะคะ หลัก10เลขอะไรคะ
1ค่ะ
ก็เอา1มาใส่นะคะ ตอบเป็นเลขไทยค่ะได้ว่า
18 ซองค่ะ
เวลาการทำเห็นไหมคะ เราจะต้องทำไปทีละหลัก อย่าเพิ่งข้ามขั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเลเวลต่อไปเราจะได้เรียนมีตัวทดด้วยนะเด็กๆ เพราะฉะนั้นต้องฝึกทำเป็นตามหลัก ให้คล่องให้เก่งนะ ให้ดูหลัก10และให้ดูหลักหน่วยให้ดีนะคะตรงนี้คือหลักหน่วย อ่ะตรงนี้คือหลัก10เห็นไหมเวลาเขียนให้เขียนแบ่งครึ่ง หลักหน่วยข้างขวาหลัก10ทางซ้ายให้ตรงตำแหน่งกันเลยโอเคไหมคะอ้าว ค่ะสำหรับภาระงานในวันนี้นะคะก็ให้เด็กๆค่ะแต่งโจทย์ปัญหานะคะมา1โจทย์นะลูกนะแล้วก็แสดงวิธีทำเขียนลงในสมุดนะคะ โอเควันนี้ พบกันเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ